เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก เข้าวันไหนมาอัปเดตกันวันนี้นะคะ รวมและสรุปมาให้แล้วนะคะ อัปเดตล่าสุด สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาเช็คอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินช่วยเหลือชาวนา ประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม งวด โดยจะโอนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะคะ ภายหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไขและกรอบวงเงิน เพื่อใช้สำหรับจ่ายชดเชยและเป็นค่าบริหารจัดการโครงการ และมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ เริ่มกันที่โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสี่ ปีผลิต หกห้าทับหกหก นะคะ พร้อมมาตรการเสริมต่างๆนะคะ หนึ่ง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสี่ ซึ่งจะมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ใช้งบประมาณ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาท สอง มาตรการคู่ขนาน สาม โครงการย่อยนะคะ ใช้งบประมาณรวมกัน แปดพันยี่สิบสองจุดหกเก้า ล้านบาท ซึ่งก็จะมีโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ชะลอการขายข้าวในช่วงระยะเวลาที่ข้าวประดังออกสู่ตลาดจำนวนมาก เพื่อป้องกันข้าวเปลือกราคาตก โดยจะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อรายต่อข้าว หนึ่ง ตัน โครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับสหกรณ์ที่ชะลอการขายข้าว หรือเก็บสต็อกข้าวไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ข้าวที่ออกมามากจนล้นตลาด จนทำให้ข้าวราคาตก และโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับโรงสีเก็บสต็อกข้าวไว้เช่นเดียวกันนะคะ สาม โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ เป็นเงินรวมทั้งสิ้นนะคะ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดห้า ล้านบาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านบาท นี่คือหลักใหญ่ใจความทั้งหมดนะคะ ทีนี้เราก็มาอัปเดตตารางการโอนเงินกันนะคะ สำหรับประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก เงินจะเข้าวันไหน เริ่มเช็คสิทธิประกันรายได้ข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก ได้ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ นี่คือกำหนดการนะคะ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก หรือเงินช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ชาวนารับสูงสุด สองหมื่น บาท กรอบวงเงินอยู่ที่ ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาทนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างเข้าสู่ที่ประชุมครม.รอพิจารณา ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่ สิบแปด ตุลาคม เนื่องจากธกส.นัดโอนวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกห้า ในงวดแรกนะคะ ไปต่อที่เงินเยียวยาน้ำท่วมสูงสุดไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท กรณีไม่สามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้ตามระยะเวลาที่กำหนด ให้ยื่นขยายระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินนะคะ ก่อนระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินสิ้นสุดลงไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน และขอให้มีการบูรณาการหน่วยงานในระดับพื้นที่ เพื่อเร่งรัดดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตร ทีนี้มาดูกรณีพื้นที่ทำการเพาะปลูก มีพืชตายหรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟู หรือเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีกนะคะ ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ในอัตราดังนี้ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่และพืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท ด้านการประมงให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติที่สัตว์ตาย หรือสูญหายให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงินดังนี้นะคะ หนึ่ง กุ้งก้ามกราม กุ้งทะเลหรือหอยทะเลไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ไม่เกินรายละ ห้า ไร่ สอง ปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆที่เลี้ยงในบ่อดิน นาข้าวหรือร่องสวน คิดเฉลี่ยพื้นที่เลี้ยงนะคะ ไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท ไม่เกินรายละ ห้า ไร่ สาม สัตว์น้ำที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์ หรือที่เลี้ยงในลักษณะอื่นที่คล้ายคลึงกันตารางเมตรละ สามร้อยหกสิบแปด บาท ไม่เกินรายละ แปดสิบ ตารางเมตร หากคิดคำนวณพื้นที่เลี้ยงแล้วนะคะ ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติรายใด จะได้รับการช่วยเหลือเป็นเงินไม่ต่ำกว่า สามร้อยหกสิบแปด บาท ให้ช่วยเหลือในอัตรารายละ สามร้อยหกสิบแปด บาท พี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะขั้นตอนช่องทางการตรวจสอบเงินได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์เว็บไซต์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ สอง เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อใช้ในการเช็คเงินเยียวยาเกษตรกร หลังจากกรอกเลขบัตรประชาชนแล้ว โดยจะมีรายละเอียดของบัญชี จำนวนเงินและโครงการเงินช่วยเหลือที่ได้รับนะคะ สาม ตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชัน ธกส เอ ขีด โมบาย หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตนเองนะคะ อัปเดตล่าสุด สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเยียวยาเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าวันไหน มีรายการอะไรบ้าง และรับสูงสุดเท่าไหร่ สรุปมาให้ในคลิปนี้แล้วนะคะ